มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์น บทที่ 20 ข้อที่ 24 ถึงข้อที่ 29 ความว่า เวลานั้นโทมัสซึ่งเรียกกันว่าฝาแฝด เป็นคนหนึ่งในบรรดาอัครสาวกทั้ง12คน ไม่ได้อยู่กับอัครสาวกคนอื่นๆเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมา ศิษย์คนอื่นบอกเขาว่าพวกเราได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว แต่เขาตอบว่า ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์และไม่ได้เอานิ้วแยงเข้าไปที่รอยตะปู และไม่ได้เอามือคลำที่ด้านข้างพระวรกายของพระองค์ข้าพเจ้าจะไม่เชื่อเป็นอันขาด8 วันต่อมาบรรดาศิษย์อยู่ด้วยกันในบ้านนั้นอีก โทมัสก็อยู่กับเขาด้วย ทั้งทั้งที่ประตูปิดอยู่ พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ตรงกลาง ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า สันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด แล้วตรัสกับโทมัสว่า จงเอานิ้วมาที่นี่ และดูมือของเราเถิด จงเอามือมาที่นี่ คลำที่สีข้างของเราเถิด อย่าสงสัยอีกต่อไป แต่จงเชื่อเถิด โทมัส ทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า และพระเจ้าของข้าพเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าท่านเชื่อ เพราะว่าได้เห็นเรา ผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็น ก็เป็นสุข ผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุข คุณผู้ฟังครับ ในชีวิตของเราเราเคยคิดอยากจะเห็นอยากจะสัมผัสพระองค์ อยากจะได้ยินเสียงของพระองค์จริงๆบ้างหรือไม่ มีบางครั้งหรือเปล่าที่เราอยากจะนั่งลง กับพระองค์ ฟังคำแนะนำของพระองค์ โทมัส วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ โทมัสอยากจะให้พระเยซูเจ้ามาปรากฏกายให้เขาเห็น แต่แผนการของพระองค์แผนการของพระเจ้าล้ำลึกกว่านั้น พระองค์ไม่ได้อยู่ในรูปร่างมนุษย์เท่านั้น หากแต่พระองค์ ทรงต้องการจะอยู่กับเราทุกคนตลอดเวลา แม้กระทั่งปัจจุบันแม้กระทั่งเวลานี้ พระองค์ก็ประทับอยู่กับเรา ประทับอยู่กับเราในรูปของพระจิตเจ้า นั่นก็หมายความว่าเราสามารถพูดคุยกับพระองค์และสามารถพบคำตรัสของพระองค์ โดยเฉพาะในบทพระวรสาร เหมือนกับที่โทมัสได้พบแล้ว วันนี้พระเยซูเจ้าไม่ถือสาโทมัสที่สงสัย ทั้งที่สงสัย โทมัสเองก็ยังคงจงรักภักดีต่อคริสตชนผู้เชื่อและต่อองค์พระเยซูเจ้า แน่นอนครับ บางคนต้องสงสัยก่อน สงสัยก่อนที่จะเชื่ออะไรบางอย่าง ถ้าความสงสัยนำไปสู่คำถาม และคำถาม ทำให้ได้คำตอบ และเมื่อได้คำตอบก็ยอมรับ ความสงสัยนั้นก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าความสงสัย กลายเป็นความดื้อดึง และความดื้อดึงกลายเป็นวิถีชีวิต คุณผู้ฟังครับความสงสัยนั้นก็เป็นอันตรายต่อความเชื่อ โดยเฉพาะคริสตชนของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความสงสัย บทพระวรสารวันนี้เชิญชวนเราอย่าหยุดแค่สงสัย หากแต่จงให้ความสงสัย ทำให้ความเชื่อของเราลึกซึ้งขึ้น ขณะที่เราแสวงหาคำตอบต่อไป พระวรกายของพระเยซูเจ้า ที่คืนพระชนของพระองค์ เป็นร่างกายพิเศษไม่เหมือนใครไม่เหมือนร่างกายที่เป็นเนื้อและเลือด เหมือนลาซารัสเมื่อเป็นขึ้นมาจากตาย พระวรกายของพระเยซูเจ้าวันนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎธรรมชาติเหมือนก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชน เพราะฉะนั้นพระองค์สามารถปรากฏในห้องที่ปิดไว้แน่นหนา หรือในที่ใดๆแต่พระองค์ไม่ใช่ผีหรือวิญญาณหรือภาพลวงตา เพราะฉะนั้นวันนี้บรรดาอัครสาวกสามารถที่จะสัมผัสพระองค์ได้ และพระองค์เสวยพระกยาหารได้ คุณผู้ฟังครับบางคนก็ คิดว่าจะเชื่อพระเยซูเจ้า ถ้าพวกเขาได้เห็นหมายสำคัญหรือการทำอัศจรรย์ที่เจาะจงด้วยตาของตนเอง แต่พระเยซูเจ้าวันนี้ตรัสกับเราว่าเราจะได้รับพระพร ถ้า เราเชื่อ โดยไม่ได้เห็นด้วยตา เรามีหลักฐานเท่าที่จำเป็นแล้ว จากบทพระวรสารของพระเป็นเจ้า จากพระคัมภีร์ และคำพยานของคริสตชนผู้เชื่อ ท่านเชื่อ เพราะว่าได้เห็นเรา ผู้ที่เชื่อ แม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุข ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รัก